Pocahontas จริงๆมีชื่อว่ามาตัวค่าเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าในแถบเวอร์จิเนียหรือประเทศสหรัฐอเมริกาในปัจจุบันตอนที่เธออายุได้ 11 ขวบพ่อของเธอก็จับตัวจอห์นสมิธที่เข้ามาล่าอาณานิคมนะคะแต่ว่าเธอเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางแล้วก็ขอร้องให้พ่อเนี่ยไว้ชีวิตผู้ชายคนนี้ค่ะเมื่อจอห์นสมิธเนี่ยต้องเดินทางกลับอังกฤษไปนะคะก็มีข่าวลือว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วค่ะทำให้เธอเนี่ยเสียใจมากต่อมานะคะเธอก็ถูกลักพาตัวไปที่อังกฤษเพื่อเป็นข้อต่อรองกับพ่อของเธอนั่นเองค่ะซ้ำร้ายกว่านั้นอีกนะคะเธอก็ถูกคนขาวผู้มีใจที่โหดเหี้ยมนะคะข่มขืนเธออย่างเลือดเย็นค่ะและในที่สุดเธอก็ตั้งครรภ์ค่ะหลังจากนั้นไม่นานนะคะเธอก็ได้พบกับจอห์นสมิธค่ะเธอดีใจมากที่รู้ว่าเขายังไม่ตายค่ะแต่จอห์นสมิธเนี่ยกลับมองเธอด้วยสายตาที่เหยียดหยามและนั่นก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องใจสลายค่ะ จนเธอได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นลอฟนะคะแล้วก็ได้แต่งงานในที่สุดค่ะแต่ว่าความโชคร้ายของเธอนั้นก็คือลอฟเนี่ยแต่งงานเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆเลยค่ะ ขณะที่เธอกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเธอก็ได้ล้มป่วยในขณะเดินทางถึงท่าเรือและเสียชีวิตอย่างกระทันหันในขณะที่เธอมีอายุ 21 เท่านั้นเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มานะคะ